มิถุนายนพุทธศักราช 2565 แล้ว
การจัดงานศพมีการแห่มหรสพต่างๆนะไปอีก 7 วัน
ขออนุญาตถอยมานะ ในค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่ 2 ของ
จึงจะมีการถวาย
การประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระครูอมรธรรมเจดีย์อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุกู่สีขันธ์
นะถวายพระพุทธสรีระถวายพระเพลิงพระศพพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นะที่เราเรียกว่าวันอัฐมีบูชา
ตำบลปงสันทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะซึ่งในวันนี้ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ
นะคือวันเพ็ญ
ก็จะเป็นการประกอบพิธีนะครับซึ่งในวันนี้ก็
คือวันเดือน 6แรม 8ค่ำ ซึ่ง
ถามว่าถ้าเจ้าภาพนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับ
วันแรม8 ค่ำนี่จะ
ว่าใครเป็นเจ้าภาพเนาะ
ไม่ค่อยได้ทำบุญกันนะมีน้อยนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น
คือ วันนี้ก็จะเป็นการเรื่องของการ
วันขึ้น
sketch out ในการทำงานที่แบบ
วัน ตรัสรู้วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
อาจจะ ยุ่งยากหน่อยนะครับแต่การทำงานนั้นเราจะต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีตัว attitude ที่ดีนะครับ
แล้วก็ วันดังกล่าวนะไปอีก7 วัน นะซึ่งคณะพราหมณ์นี่ได้
ซึ่งวันนี้ นะครับก็ได้อยู่ใน
มีการประโคมมโหรีนะมันมีมาตั้งแต่ในพระรำพิธีหลังพระสงฆ์จะดีไหม
gate อยู่ใน gate ของงานพิ
มันจะได้ดูนะดูว่า คนมาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอาศัยญาติโยมนะผู้ที่ ได้สร้างกัลยาณจิต นะท่านพระครูสุรินทร์ นะครับ ก็บัดนี้ ใกล้ได้เวลาอันเหมาะสม ทางฝ่ายเลขาคณะสงฆ์ได้ส่งนะข้อมูลมาให้อาจารย์
นี้ และมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลอุทิศ ไปถึงท่าน จัดได้ว่าได้มาทำการบูชาคุณงามความดี ของบุคคลที่ควรบูชา ชื่อว่าได้มาประกอบ การอันเป็นสิริมงคล ซึ่งจะนำผลคือความสุข และความเจริญมาสู่ตน ตลอดกาลนาน สมดังพุทธบัญหารพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง ซึ่งแปลความว่าการบูชาท่านที่ควรบูชา เป็นมงคลสูงสุดดังนี้ การที่ หลวงพ่อพระคุณ อมรธรรมเจดีย์อดีตเจ้าวาดวัดกู่สีขันธ์ ควรได้รับยกย่องว่าเป็นปูช มีพระคุณสูงสุดที่เราจะต้องเคารพบูชา พระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นสิ่งที่คนเรา ควรบูชา เพราะพระธรรมนั้นมี คุณค่าสูงสุดป้องกันผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ให้เป็นคนดี ไม่ให้กลายเป็นคนชั่ว พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็สั่งสอนประชาชน ให้ได้ศึกษาและปฏิบัติในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น พระสงฆ์จึงจัดเป็นปูชนียบุคคล เพราะเป็นผู้ มีพระคุณที่เราต้องกราบไหว้บูชา ประเภทที่สองบิดามารดา เป็นผู้ให้บุตรธิดาได้กำเนิดเกิดมา เมื่อบุตรธิดาเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดู และให้การอบรมสั่งสอนการศึกษา จนบุตรธิดาได้เติบโตและมีความรู้ความสามารถ ประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นบิดามารดา จึงจัดเป็นปูชนียบุคคล มีพระคุณยิ่งใหญ่ที่ลูกหลาน ทั้งหลายจะต้องกราบไหว้บูชา ประเภทที่สามครูบาอาจารย์ เป็นผู้อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ ให้มีความรู้ความสามารถ นำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิตได้ อย่างมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงเป็นปูชนียบุคคล มีพระคุณยิ่งใหญ่ที่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะต้องกราบไหว้เคารพบูชา ประเภทที่ห้า องค์พระมหากษัตริย์ในประเทศไทย ได้มีพระมหากษัตริย์ ไทยหลายพระองค์ปกครองประเทศ ทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง และพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอด แม้ในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง ชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตน ประเภทที่ห้าบุคคลผู้ มีคุณความดีอื่นๆ หมายความว่าบุคคลประเภทนี้เป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ที่ควรยกย่องสรรเสริญ สมเด็จพระบรมศาสดาตรัส สอนให้ยกย่องคนดี และให้ตำหนิโทษคนชั่วดังที่ตรัสไว้ว่า นิคันเหนิกหา ระหังปะคันเห ปะคะหาระหังแปลความว่า พึงตำหนิโทษคนที่ควรตำหนิ ควรยกย่อง คนที่ควรยกย่อง ทำให้เกิดความทุกข์นับเป็นการความสุขที่สงบอย่างแท้จริง ได้ชื่อว่าแสวงหาความสุขที่เป็นประโยชน์แก่ตน การที่บุคคลมาบำเพ็ญประโยชน์สร้างความสุขแก่ตนเช่นนี้ สมเด็จพระชินสีห์ทรงยกย่องสรรเสริญ ดังมีเรื่องราวปรากฏในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ทรงมีพระชนมพรรษา 80 พรรษา ใกล้เวลาเสด็จปรินิพพาน กำลังประชวร บรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหลายก็พากันเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ด้วยความห่วงใย แต่มีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง มีความคิด ว่าบัดนี้ ใกล้เวลาที่พระพุทธเจ้าก่อนที่ พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพาน เมื่อภิกษุหนุ่มรูปนั้นมีความคิดดังนั้นแล้วก็ได้ มิได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเช่นภิกษุรูปอื่น แต่ได้ปลีกตนไปสู่ที่สงบ เร่งทำความเพียร เพื่อให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เรา สงฆ์สาวกเห็นภิกษุ หนุ่มรูปนั้นไม่เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็พากันตำหนิติเตียนว่า ภิกษุรูปนั้นปฏิบัติตนไม่เหมาะสม แม้พระพุทธองค์กำลังประชวรอยู่ก็ไม่ได้เข้าไปเฝ้าเยี่ยมเยียน แต่ได้ปลีกตัวออกไปปฏิบัติธรรมเสีย และภิกษุเหล่านั้นก็นำความเข้าไปทูลพระพุทธเจ้า เรื่องราวของภิกษุหนุ่มรูปนั้นปฏิบัติตนไม่ชอบ สมเด็จพระบรมศาสดาได้สดับคำกราบทูลกล่าวโทษภิกษุหนุ่มรูปนั้นแล้ว จึงมีพระพุทธดำรัสกับภิกษุเหล่านั้นว่า การที่ภิกษุหนุ่มรูปนั้นมิได้เข้ามาเฝ้าเรา แต่ได้ปลีกตัวออกไปบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นั้น เธอมิได้เป็นผู้ปฏิบัติเสียหายที่น่า